สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพาไปเอาของแรงนะครับที่นครสวรรค์นะครับผมรอบต่อไปนะผมจะเอา PCX 160 นะครับไปตะลุยปิล็อคนะครับผมแต่ตอนนี้รถผมมันเป็นรถเดิมๆนะเดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดเครื่องยนต์นิดหน่อยนะครับจะทำเป็นข้าง open cam กำลังอัดนะครับผมเพื่อที่ให้อัตราการเร่งมันดีขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับเพราะว่าต้องไปกับพวก X-Max 300 Forza 350 นะครับผมเพราะว่าพวกนั้นเขายืนพื้น 140 150 กันเลยนะซึ่งผมมาเต็มที่กะอยากได้สักประมาณ 120 นะครับ 130 คือตึงๆมือยืนพื้นแบบไปกับเขาได้นะครับเดี๋ยวตามดูเลยนะครับว่าที่นู่นอ่ะจะมีอะไรให้ผมเล่นบ้างนะครับไปเพื่อนๆเราไปนครสวรรค์กันเลยครับไป ตอนนี้นะครับเราก็มาถึง ตรง KFC นะครับแล้วก็ข้างๆปตท.ตรงเส้นสายเอเชียนะครับเดี๋ยวเราจะแวะกิน KFC กันก่อนแล้วเดี๋ยวเรามุ่งหน้าขึ้นนครสวรรค์กันต่อนะครับวันนี้ก็ฝนตกตลอดทั้งทางไงนะเดี๋ยวเราไปตามหาของแรงกันนครสวรรค์ครับไปเพื่อนๆ นี่นะครับก็จะเป็นข้าวที่เราได้กินนะก็จะเป็นเขียวหวานนะครับเดี๋ยวเราจะกินเขียวหวานกับสะโพก เติมพลังก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อ ไปกันครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนี่มากับ CEO นะครับเจ้าของแบรนด์ BU ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ เข้าสู่จังหวัดต่อไปครับผมสิงห์บุรีนะครับผมเดินทางต่อไปนครสวรรค์นะครับ ไปครับอุทัยธานีแล้วมุ่งหน้านครสวรรค์ครับ ไป ถึงแล้วนะครับตัวเมืองนครสวรรค์นะฮะ เดี๋ยวจากตรงนี้นะครับไปร้านช่างพัดก็อีกไม่กี่กิโลเท่านั้นนะครับไม่น่าจะเกิน10 กิโลนะ เดี๋ยวเราไป เอาของแรงกันดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปยกฟอร์ซ่ากลับมาด้วยแล้วเดี๋ยวฟอร์ซ่าคันที่จะไปยกกลับมาก็คือเป็นรถพี่ชายผมนี่แหละแต่เดี๋ยวผมจะขอซื้อเขานะครับเดี๋ยวผมทำ EP ให้ดูว่ารถคันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับฟอร์ซ่า350เพราะว่าฟอร์ซ่า350ผมโดน รุ่นน้องนะครับขอซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันมาบีบผมให้ผมขายก็เดี๋ยวต้องไปซื้อรถผมก็ต้องมาบีบพี่ผมอีกนะจะซื้อรถคันใหม่เดี๋ยวผมพาไปดูรถแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างไป เราก็ถึงแล้วนะครับร้านช่างพัดแต่ว่าช่างพัดปิดร้านแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาซื้อของใหม่ถึงแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูของก่อนว่ามีอะไรน่าซื้อบ้างไป ส้มทั้งร้าน เนี่ยเดี๋ยวมาหาของแรงก่อนว่ามีอะไรบ้างคือของพี่เขาก็คือมีเต็มเลยนะเดี๋ยววันนี้เข้ามาซื้อเดี๋ยวให้พี่เขาเลือกของไว้ให้เราไม่รู้ว่าพี่เขาเก็บไว้ตรงไหนบ้าง เนี่ยเก็บของเต็มเลย วงเวทเต็มเลย บึ้ม นี่นะครับ เนี่ยพวกเฟืองท้ายอันนี้ของละ350 2,000 กว่าบาทนี่เขามีราคาแปะมีรุ่นบอก ครบหมดเลยแต่ของเราจะเป็น PCX นี่ไงนี่ของเรา PCX 160อ้อยนี่อะไรวะ PCX Giorno เนี่ยใส่เหมือนกันได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พี่เขาจัดให้เป็นชุด ของเราได้เป็นอันนี้วะแคมตัวเล็กมั้งน่าจะเป็นตัวนี้มั้งอ๋อนี่ลีด แล้วก็พวกกระโปรงสปริงอะไรอย่างนี้นะเดี๋ยวเราใช้หมดเลยแล้วก็ แคมเนี่ยเป็นอันนี้ ใช่ปะอันนี้ X Max Wave เนี่ยมีหมดเลยนะครับแคมเวฟบึ้มบั้ม นะแต่วันนี้มาก็ประมาณตอนนี้ก็ 2:00 แล้วนะครับพี่เขาก็ปิดร้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาซื้อใหม่ ป่ะเดี๋ยวเอารถลีดลงก่อนพอดีเอาลีดมาให้พี่เขาทำด้วยแล้วก็เดี๋ยวยกฟอร์ซ่ากลับอีกหนึ่งคัน รถเต็มเลยสวยๆนะครับที่นี่ นี่รถโครงรถแข่งเต็มหมด นี่พวกรถแข่งนะครับอันนี้จะเป็นรถ0 โลนะครับรถใหม่แต่งให้ลูกค้า นี่เป็นรถ ซื้อรถพร้อมแต่งที่พี่พัดก็จัดให้ได้หมดเลย นะแต่ละคันก็สุดทุกคันไม่ต้องพูดถึงที่นี่ number one อยู่แล้วนะ ไปเอารถลงดีกว่าเพื่อนเราเอาลงมั้ง
อันนี้อะไร665 7เหรอ ยังไม่เคยเล่นเลยพี่น้องเจอแต่ต้องมันหักเจอตัวไหน
นี่นะ
ที่รู้นะตัวไหนรูดตัวนี้เหรอ
ไม่รูดตัวนี้ไม่รูด
รูดตัวนี้
ตัวนี้
อ๋อ
มานะครับวันนี้เราก็พัก1 คืนนะครับที่รีสอร์ทไม้หอมนะเดี๋ยวเราไปร้านพี่พัดกันต่อนะครับเดี๋ยวไปเอาของต่อ ก็เมื่อคืนมาถึงนี่ก็ประมาณ 2:00 นะแล้วก็เช้ามาเราก็ ออกไปเอาของกันต่อ เดี๋ยวไปดูนะว่าพี่เขาตื่นหรือยังแต่น่าตื่นแล้วแหละเวลานี้ไปไปกันเลยด้วย
เลือกใครไปนะ
ช่างต่อ
ก่อนนะ
ต่อหนองปิง
มาเรือนพีเรียกรอบ10อ่ะ
สายสีขาว
มีปะเนี่ยลูกพี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
ให้ลูกพี่หาให้ก่อน หาของก่อน ออโต้
ใช่
เดี๋ยวยกมา remap นะ
เอาของอ่านยัง
น้ำมัน95นะลูกพี่
อ่านยังไม่สรุปรอ
เดี๋ยวโทรหาเพื่อนก่อนว่าเอาอะไรมั่งพี่แคมเจียโน่ หาเรือนก่อนรอเรือนก่อน
หมดเหรอ
โอ้โหเรือนหมดด้วย แล้วทำไงอย่างเงี้ย
เรือน 160อ่ะ
ฮะ
ฮะ160
40 460
เรือนก็หมด
อดแล้วกูว่า
ไม่เป็นไร พี่เขามีอยู่แล้วพี่เขาซุ่ม โรงงานออกใหญ่ๆไปเลยโหแคมมีเป็นพันตัว แล้วอย่างนี้กำลังอัดต้องทำป่ะลูกพี่
ต้องปาดด้วยเหรอไม่ต้องปาดหรอกเพราะว่าไปขี่ขี่ไอ้แกมง่ายๆอ่ะ
ต้องปาดเหรอ ง่ายๆใส่แคมพอ
ถ้าจะทำกำลังอัดควานลูกไปเลย
ควันลูกมือเหนียวหรือเปล่า
เหนียวดิ
ชัวร์เปล่า
หัว
งั้นเอาไม่ต้องก็ได้มั้ง
ฮะ
ใส่แคมพอนะ
ไอ้แกมทำข้าวเส้นพอแล้วไอ้แกมข้าวเส้นแกมอย่างเงี้ย
120ก็พอขี่ไม่เหนื่อย
เอาไปขี่สบาย
เอาขี่ไม่เหนื่อยอ่ะโหไปตามฟอร์ซ่า
103
X Max ไม่ไหวเอง
นี่อะไรเอาถ่ายคลิปด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้คิดนี่
โอ้โห เดี๋ยวเราก็ได้พูดให้มันดีๆหน่อยโอ้โห
ไม่เป็นไรพูด open ไปเลยโอ้โหสบายไม่เป็นไรมาก ไม่ต้องเดี๋ยวเอาไปยกเองก็ได้พี่
แต่ ชามเม็ดรอแป๊บ
แล้วก็เดี๋ยวทำให้รอช่างโจ้
กำลังทำอยู่
รอกองรอจอง
กึ่งมือ
รอกึ่งชามแป๊บ
กึ่ งชาม
กล้วยแค่ไม่ไหน
แค่เพียบไปแล้ว
พี่ถือไปไหนอะ
โน่นอ่ะ
ต้องเดินตามนะ
ถือวางไว้ไหนวะ
ฮะ
ต้องเดินตามเขาดูดี
ใช่เหรอเราต้องเดินตามพี่เขาเลยเหรอ ต้องบีบเดี๋ยวมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ไม่ลืม
จะลืม
ไม่ลืมกันแล้วเนี่ย
ไม่ลืมพี่
โอ้ไม่เอาไว้ให้เราสักอันเลยเหรอ
ให้แล้วมี5ไงเอาไว้เอากลับ4เอาไว้นี่ 1 ใช่พี่
เอาให้แล้วใช่ไหมจะได้มาแบบนั้น โอเค
อ้าวแคมหาไม่เจอ
เฮ้ยถือวางไว้ด้วยเหรอ
มีคอกองมีเฟืองมีชามเม็ดหัวฉีด
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเอาใหม่กล้วยเอาใหม่
นี่
มาแคมมานี่ เราที่มี ลายเซ็นว่าจะได้แรงๆ
ได้เดี๋ยวเซ็นให้เลย
อ่ะเป็นนี่ยัง
เดี๋ยวเขาให้เซ็นให้เลย นับจากมืออาจารย์
เซ็น ที่เสื้อเลยนะ
ได้
แล้วก็ปิ้นข้างล่าง ขอโทษนะคะเพราะว่ามันเลอะ
แล้วก็ เหลืออะไรหัวฉีด
แปดเดียวใช่ไหม
หัวฉีดไฟ
หัวฉีด
W
IW
หัวฉีดไฟ W ตัวนึง
โอเคจ้า
เรื่องอะไร
เอาไปก่อนเลยค่ะ
นี่
โอเค
ส้มทั้งใจ ฉีดเฟือง บียูเอาไหม เอาของแรงว่าเจีโอโน่
ยกมาง่ายกว่า
ก็ผมจะยกรถมามันไม่มีเหล็กงั้นนะผมก็ยกรถมาแล้ว
ผมแล้วขาดชาม
ขาดข้างอย่างเดียวแค่นี้ข้างโอเพนสปริงอะไรก็ต้องใช้ละ
ใช่สปริงให้เดิมมาเนี่ย
ใช้ของเดิม ก็ใส่พานต้องเปลืองใหม่ปะ
เดี๋ยวรื้ออย่างเดียวแต่ภาพเรื่องใหม่
วิ่ง 5,000 กว่าโลเองนะรถอะ
หน้ารู้สึกว่าล่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวมันจะไม่ได้รื้อรถเดิมๆเลยอะ ท่อ
เราไปใครใส่ใครน่ะ
ใส่เองดิพี่
สปริงท
นะ
โอ้ที่ร้านก็มีใส่เองนี่ประกอบเองอะมาจูนที่นี่ไง
อล์กอ่ะ
อ๋อ
ประกอบเองก็จูนที่นี่
สปริงทอล์กอ่ะ
สปริงทอไม่ต้องใช้พี่บอก
สปริงครับ
ข้าวโอเพนไม่ต้องใช้
รถวิ่งกี่โล
5,000 กว่าโล 5,700
5,000 กิโล
ใช่
เอาใหม่ไปเลย เพราะว่าสปริงเขาเพราะว่าสปริงเขายาวแล้วเนี่ย
เอาอะไรสัก
160เนี่ยรถมึงอ่ะ
160
ใช่ เอาใหม่เลย
ทำไม่ขี่กับลูกพี่แหละ เดี๋ยวขี่เร็วนะตามไม่ทัน พี่ก็แตะนิดเดียวรถไปแล้วผมไปขี่มันจะแตะนิดเดียวไปเลย ขี่ smooth ด้วยรถอะนุ่ม
อันนี้ใส่ เม็ดหนักให้หน่อยแบบลึกๆหน่อย
อือฮึ
ลึกหน่อย
ลึกหน่อย
หายเลยเหรอ
ออกได้
เดี๋ยวเขาก็ไปขับ750แล้ว
โอ้ย
ใช่ไหม
ไม่ให้ผมไอ้นั่นเลยเหรอ
อ่ะ
นี่
ไม่ให้ผมเป็นวัยรุ่นเลยเหรอ
ไม่เอาไม่เอาอันตราย
มีของซิ่ง
ข้างโอเพน
เวลาลูกพี่ไปบิดเลยนะ
เริ่มปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ท่อ ผ่าก็ได้มั้งพี่
ท่อผ่า
พ่อไม่ต้อง 60
ผ่าเป็นคอดีวะ
โอ้ยโอ้ย
ดี
ไม่มีดิ
หรือว่าท่อสร้างดีกว่า
460 อ่ะ
ท่อสร้างดีกว่า
แรงกว่าปะ
แรงกว่า
ยังไม่มีหรอก
แรงกว่า
ใช่
แล้วโทรสั่งให้เราเลย
บินอะไรอ่ะ
ได้ได้
แล้ววิ่งไปเอาเลยเหรอมันใส่
อ่า
ผมต้องหักค่านี่ไง
กันร้อนท่อได้ป่ะเหอะไม่ได้อีก
ได้ใส่ได้ปกติท่อเดิมเลย
ไฟไง
ก็ต้องทำ
ใช่เหรอ
ท่อทรงเดิมท่อสร้างอ่ะ
กันมาค่ะ ต้องเป็นระบบนะเดี๋ยวนี้
ใส่ได้
ผมไม่เคยทำบินเลย
แล้วเขาไม่มีเลยฮะต้องสร้างเหรอ
หาไม่ได้หาไม่มีพี่ยังประกาศ
นี่
อ๋อ
หา
ท่อพีเด็ก160ข้างประเภทเรามี
พี่มีท่อขายด้วยเหรอ
มีค่ะ
อยู่
มีด้วย
ข้าวหมกใช่ป่ะ
ใช่
เอาไป
ได้
ต้องหมื่น
ทีนี้
เก็บเงินกับคนเสื้อแดงเพราะวันนี้ผมเป็นคนละขับให้เขามา
บางบอกเดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อแป๊บ
เสื้อแดงเป็นคนจ่ายเงิน บางขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับบาง
ตามแม่นั้นไม่
นี่นะครับเป็นนายทุนผม
หูไม่ดีว่ะ
เดี๋ยวแต่เช้า
ฮะ
หูไม่ดี
ผมไม่ดีอ่ะ
บางขอบคุณนะครับ
หูไม่ดี
ขอบคุณครับผม
เงียบอะไรก็ต้องจ่ายกันเอาเองอะไรเนี่ยใช่ป่ะ
เอา เนี่ยมีเวลาบางอยากมาผมก็พาบางมาถึงที่
ความสุขใครก็ความสุขมันนะ มึงก็อยากมาด้วยไม่ใช่กูอยากมา
ฮะ
กูก็ติดงานเยอะแยะ
ก็ผมจีจองห้องเอาไว้แล้วอ่ะ
เนี่ยผมจะไม่มาแล้ว ไอ้เช่นนี้ก็บอกจองห้องไว้แล้วมาก็มาวะมาป้ายไฟด้วย
บังคับไม่ได้จะไม่มาหาพี่เลย
โอ้ก็
เอาเถอะมาใช่ไหมมาจริงหรือเปล่าเขาก็โทร
รอป้ายไฟ
รอป้ายไฟไม่ได้อะไรหรอกใช่ป่ะ
แล้วเดี๋ยวจะมาเอาลีกมาด้วยกันเปล่า ฮะ
ผมต้องเอาเวฟขึ้นมาด้วย
ก็เอาเวฟขึ้นมาด้วยไงเอาเวฟพีเทขึ้นมาเดี๋ยวเอาลีกกลับแต่เวฟเดี๋ยว
อ่ะที่อย่างนี้ใส่สองคันได้
เอาพีเทมา
ตัด
เอาหัวจรวดมาไงหัวจรวดมีน้ำมัน
ผมจรวดไม่อยากนั่งแม่งช้า
120เอาจะขับกลับเร็วไหม
ผมจรวดแม่งช้ารถขับเร็วเดี๋ยวก็น็อกอีก
ไม่น็อกหายแล้ว
เออรถเนี่ยรถก็ไม่ดีไป700,000ไป
เออเราไม่ดี
700,000 ไส้แตกนะขาดทุน 500,000เลยนะพี่
เอาเลยนะเอาเลยนะ
ขาดทุนไป 500,000เลยนะ
นะ
พี่ไม่
เอาเลย
เออ
ไปซื้อกันแล้วมาเจตี้อ่ะ
รถขี่ไปที่บิดดับไป 700,000 ไป
พี่จะซื้อออริตี้ดิจบกว่า
700,000ไป
นี่อยากจะเปลี่ยนเลย
ไปชอบท้ายมัน
มันนั่งสบายกว่ากันเยอะ
ออริตี้ดีกว่านี่ได้เลยครับ
ชอบท้ายมัน
ของแรงเดี๋ยวรอชามก่อนนี่
เราขับเราก็ไม่ได้มองนะ
ชุดนี้ ชุดข้างโอเพ่น
เราขับเราก็ไม่ได้มองท้าย
นี่ครบเลยนะครับเดี๋ยวเราเอาไปประกอบ
เออ
แล้วเดี๋ยวเอาขึ้นมาจูนที่นี่อีกทีหนึ่ง
นั่งสบายๆอยากเปลี่ยนอยู่เนี่ย
เอามาจูนแล้ว remap ที่นี่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอท่อก่อน ครบแล้ว ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ BU 69 นะครับวันนี้จัดให้เรานะครับ
อุ้ยไปยังไวเลยนะ
เดี๋ยวมาหาช่างโจ้ก่อนช่างโจ้คึงชามพีเทให้หน่อยดิ ชามพีเทมา60อ่ะ ไหนอ่ะ
เนี่ยเขากำลังทำอยู่ครับ
เอาทำให้ได้นะ
ได้
ขูดด้วยนะ หกเสร็จแรงปะเนี่ย อันไหนของพีเทมา60ช่างโจ้
เนี่ยกำลังทำอยู่
อันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ไปเดี๋ยวดูก่อน นี่เดี๋ยวชามนี่ครับ เสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอนี่ก่อน สดๆเลยฮะ ช่างโจ้จัดให้สดๆเลยนะครับ ช่างโจ้เดอะกัน นี่ ใบนอกใบในแค่นี้เองฮะก็จบแล้วเสร็จแล้ว อ๋อนี่ของ160หมดเลย อ๋อเสร็จแล้วนี่ ครบเซต ไปครับเดี๋ยวไปรวมของอย่างอื่นต่อ นี่นะครับของก็ครบแล้วนะเดี๋ยวเหลือแค่เรือลิ้นเร่งนะครับอันนี้ก็ชามที่ขาดบ้างมาดูใกล้มีอะไรบ้าง ชุดผ้าโอเพนของพี่พัฒนะ นี่ก็จะมีชามนะครับชามนอกชามในนะคู่หนึ่งแล้วก็มีเม็ด เขาจับมาให้ครบชุดอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็หัวฉีด หนึ่งตัวสปริงท็อกหลังนะครับ คอกองมีมาให้ครบ แล้วก็เฟืองท้ายเบอร์14อีกหนึ่งตัวนะครับชุดคลิกขี่ได้เลยแล้วก็ท่อนะครับเป็นท่อสร้างของพี่ปู่นี่โคตรสวยเลย นี่ท่อสวยมาก นี่เลยนะ คอท่อมีให้ครบเลยนะครับเซตนี้เดี๋ยว เราเอากลับไปประกอบอีกทีหนึ่งอ๋อแคมด้วยลืมแคมหายไปไหนวะ แคมหาย ว่าแคมหาย แล้วก็อันนี้จะเป็นพวก แคมของพวกลีดจิอโน่นะครับอันนี้ก็ ซื้อไปตามสั่ง นะครับพวกลีดจิอโน่อย่างนี้นะ ใครสนใจแคมก็สั่งได้นะครับ มีอันนี้อีก10ตัวอันนี้เดี๋ยวเอาไปฝากเพื่อน นะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวดูตอนต่อไปนะตอนประกอบนะครับ EP หน้าเดี๋ยวประกอบแล้วก็ไล่รถนะครับแล้วเดี๋ยวเอามาจูนที่พี่พัดอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากเพื่อนๆยังไงขอฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ไว้นะครับสวัสดีครับ